หนึ่งโอเคครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ มาจากชมรมบางเขนนะคะ
ครับ
คุณแม่ขายสินค้าทำ handmade อะค่ะค่ะแต่เป็นของภาคใต้นะคะคุณแม่เป็นคนภาคใต้
อ๋อครับ
ค่ะว่าที่คุณแม่ขายอันนี้เพราะว่าคุณแม่อยากจะฝึกสมาธิน้องด้วยค่ะ เพื่อให้น้องได้ร้อยลูกปัด
ครับ
ที่คุณแม่ทำได้มีส่วนร่วมด้วยกันนะคะ ค่ะค่ะคงจะมี
ครับหลักๆจะเป็นสินค้าอะไรครับ
ส่วนมากจะเป็นสร้อยคอค่ะเป็นมีทุกอย่างค่ะเป็นสร้อยคอ
ครับ อ๋อเป็นสร้อยคอแบบนี้ครับ
เป็นพวงกุญแจ เป็นเข็มกลัดนี่ค่ะคุณแม่ใส่อยู่นะคะ แล้วก็เป็นเนี่ยค่ะสร้อยคอเราก็สามารถใส่ได้กับทุกชุดนะคะ ชุดไทยก็ใส่ได้
ครับ
ชุดธรรมดาแบบนี้ก็ใส่ได้นะคะ มันก็จะดูสวยขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นข้อมือด้วย สร้อยคอของแม่ก็มีหลายอย่างนะคะ มีแบบกลมมีแบบเหลี่ยมอะค่ะ ค่ะสนใจมาซื้อกันได้นะคะ
ครับ
ที่งานสมัชชาค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ บุญฉันแฮนด์เมดนะคะ อยู่ชมรมบางเขน กรุงเทพ ค่ะ เป็น handmade หมวกค่ะ หมวกกระเป๋า ถุงผ้า
ครับ
จ้ะ อันนี้ทำเองค่ะ เป็นงาน handmade เอง จ้ะ
ก็เราจะมาพบสินค้าได้ที่ไหนครับ
พบสินค้าได้ที่
งานสมัชชาแล้วก็งานสมัชชาพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งแล้วก็
สอบถามที่สมัคร ค่ะอ๋อ ตอนนี้ใช่ไหม
เพจของแม่ใช่ไหม
ที่งานสมัชชาค่ะ สมัชชา
แม่มีเพจไหม
มีค่ะ บุญฉันแฮนด์เมด
ชื่อเพจว่า
บุตรจำเนียนสุขสำราญ
โอเค
ค่ะ มาอุดหนุนกันได้นะคะ งานสวยๆค่ะ
โอเค เออ
สวัสดีค่ะชื่อนางสาวนิภาพรศรีละลำค่ะ
ครับพูดได้เลยครับ
มาจากชมรมนครศรีธรรมราชจังหวัด เอ้ย นครศรีธรรมราชจุฬาภรณ์ค่ะ
ครับ
ขายสินค้าจะมีเป็น กล้วยฉาบค่ะ แต่ตอนนี้กล้วยฉาบหมดแล้วนะคะ อร่อยมาก
ครับ
ๆ แล้วก็เป็นกระเป๋าค่ะ สานจาก เส้นพลาสติกที่รีไซเคิลจากถุงพลาสติกอะค่ะ
โอเคครับ
มีหลายแบบนะคะ เข้ามาชมกันได้ <laughs> ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุดาเกลี้ยงช่วยค่ะเอ้ยไม่ใช่
ไม่เป็นไรครับพูดต่อได้ตัดได้ครับไม่เป็นไร
ขอโทษค่ะ นางสุดาเกลี้ยงช่วยค่ะ วันนี้มาเอาอยู่ชมรมคุณพิเชษฐ์สติปัญญานครศรีธรรมราชค่ะ
ครับ
ในชมรมก็มี สร้อยร้อยด้วยลูกปัดมโนราค่ะ จะเน้นลูกปัดโบราณนะคะ เป็นสีแต่มีปัจจุบันเป็นเหลือบเหลือบบ้างเล็กน้อย แต่ส่วนมากจะเน้น สีจาก มโนราโบราณค่ะ อันนี้เรามีทั้งสร้อยข้อมือสร้อยคอ เส้นเล็ก เส้นใหญ่ มันมีขนาด อันนี้เป็นสร้อยข้อมือนะคะ แล้วก็มีหลายหลายแบบหลายสี นี่เป็นเส้นเล็กเส้นเล็ก ค่ะ แล้วก็เส้นใหญ่เส้นใหญ่ถัดขึ้นมานะคะ สวยหลายหลากสี แล้วก็อันนี้เป็นใหญ่ขึ้นมานิดนึง จะดูสวยสวยขึ้นนะคะ
โอเคครับ
ขอบคุณมากค่ะ
หนึ่งโอเคครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจันเพ็ญทัพธานีค่ะ มาจากชมรมผู้ปกครองคนพิการจังหวัดกาฬสินธุ์วันนี้มีกระเป๋าที่ทำจากผู้ปกครองผู้พิการของเราทำเองขึ้นมาเองค่ะ
ครับ
ขายถูกๆค่ะใบละ20 บาท แล้วก็มีเข็มกลัดผีเสื้อค่ะทำจากผ้าแพรวาของจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็มีมะม่วงหนึบค่ะ แล้วก็มีกระเป๋าขายถูกๆค่ะ อุดหนุนกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับสองหนึ่งพูดเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สุนทรดวงศรีค่ะ มาจากชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ก็สินค้าของเราก็มีพรมเช็ดเท้าแล้วก็ขนมหอมแดงแล้วก็มีกิ๊บทำจากผ้าไหมค่ะ
ครับผม
คือวัตถุดิบส่วนมากมาจากของพื้นบ้านค่ะง่ายๆค่ะไม่แพงค่ะ3
ครับ
ผืน 100ค่ะ พรมส่วนขนมก็ทุกอย่าง3 ห่อ 100ค่ะ ถูกๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
เออ
ดิฉันจินตนานาใจแก้วนะคะ มาจากชมรมผู้ปกครองสติปัญญา จังหวัดอุดรธานี วันนี้มาขายสินค้านะคะผักพืชผักสวนครัวแล้วก็ตะกร้าพลาสติกสานด้วยตัวเองนะคะ ราคาถูกๆช่วยอุดหนุนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางมณีรัตน์บุผูนะคะ มาจากจังหวัดเลยของชมรมสติสร้างสติปัญญาจังหวัดเลยค่ะ เอาวันนี้จังหวัดเลยมีผลิตภัณฑ์ของแก้วบอง แล้วก็จะเป็นของเล็กๆของชมรมผู้ปกครองคนพิการทางเลยค่ะ เขาทำกันเขารวมกิจกรรมทำเป็นกล่องใส่ดินสอ แล้วก็มีที่ตั้งวางโทรศัพท์ค่ะ แล้วก็มีลิ้นจี่ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุธีราจันหอม คนกันทรลักษ์ศรีสะเกษค่ะ วันนี้มาในนามของผู้สติปัญญาของผอ.นงรักค่ะ สุขศาสตร์ค่ะ วันนี้ได้นำสินค้าคือ ยานวดคลายเส้นเอ็นค่ะ จากสมุนไพรแท้ๆนะคะ แล้วก็มียาหม่อง ยานวด ใช้สำหรับผู้เป็นแผลติดเชื้อเรื้อรังใช้ได้ค่ะ และก็ยังมีเข็มกลัดสวยๆด้วยค่ะ มีทั้งไหมแท้ และก็ลูกประคบค่ะสำหรับเส้นเอ็นค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อ นางสาวนิสากรศรีโฉมค่ะ มาจากจังหวัดชัยภูมิค่ะ วันนี้หนูนำผ้าถุง มาขายมาจำหน่ายค่ะ
ในราคาสินค้า
ขายราคาสินค้าค่ะ ถูกค่ะ
ใช้ดี
ใช้ดีแล้วก็ทำมาจากย้อมผ้าไหมค่ะ
สีธรรมชาติ
สีธรรมชาติค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางกองทุนการออมแห่งชาติค่ะ หรือว่าที่เราเรียกกันสั้นๆว่ากอชนะคะ ก็ได้มาร่วมงานสมัชชานะคะ คนพิการทางสติปัญญาค่ะ ในวันนี้ทางกอชเองเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนแล้วก็ความอนุเคราะห์จากทางสมาคมนะคะ ในการสนับสนุนให้กับสมาชิกเป็นสมาชิกของกอชนะคะ เพื่อให้ได้รับเงินบำนาญยามเกษียณนะคะดังนั้นวันนี้เนี่ยคิดว่าทุกๆท่านน่าจะได้ประโยชน์จากการที่กอชมาร่วมกิจกรรมรวมไปถึงจะได้รับความรู้เรื่องของการวางแผนทางการออมเพื่อการเกษียณด้วยยังไงวันนี้ต้องขอฝากกอชด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ชื่อซาลิฮาซาและค่ะ มาจากชมรมสติปัญญาคนพิการจังหวัดกระบี่ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้มาแนะนำสินค้าก็จะมีกระโปรงเด็กค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นกางเกง ผู้ใหญ่วัยรุ่นก็ได้ อันนี้จะเป็นขาสั้นค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกางเกงผู้ใหญ่ค่ะ อันนี้ขายาว ก็ไม่แพงค่ะ เพราะขายตัวละ120เองค่ะ เป็นผ้าบาติกเนื้อผ้าดีสวยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ อันนี้ชื่อนางภัทรวรรณชัยพันธ์ เป็น สมาชิกของชมรมจังหวัดลำพูนค่ะ ได้นำสินค้ามาจำหน่ายในงานบูธนี้ค่ะ มีดอก มีถั่วลายเสือ กับซ่อนถั่วซ่อนลาย แล้วก็มีกระเทียม กระเทียมนี่แกะเองนะคะ ปลูกเองด้วย อันนี้ก็เป็นของชมรม เป็น การบูนค่ะ แล้วนำ มาเสนอกับ ตั้งบูธของที่นี่ค่ะ ขอขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อหนูไกรนะคะ มาจากชมรมสมุทรปราการค่ะ วันนี้ได้นำสินค้ามาขายนะคะ อันนี้เป็นน้ำยาล้างจานที่น้องเด็กพิเศษเป็นคนทำเองนะคะ แล้วก็มี ยาดมค่ะของน้องที่ทำมาจากสมาคม แล้วก็สบู่ มะขามนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีครับ ผมนายเสกศักดิ์ ปาผลนะครับ เป็น ตัวแทนของ ชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาของจังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้นำสินค้ามาเป็นเปลยวนนะครับ ของที่ ชมรมได้จัดโครงการสอน พวกเด็กๆทางสติปัญญานะครับ แล้วก็มีตะกร้าครับ แล้วก็เป็นพรมเช็ดเท้ากับผ้าวนครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันเสาวนีมีสมบัติค่ะ มาจากชมรมจังหวัดชุมพร ชมรมจังหวัดชุมพรหลังสวนค่ะ จาก ชมรมคนพิการสติปัญญา จังหวัดชุมพรหลังสวนนะคะค่ะ มี กล้วยกวนค่ะ แล้วก็มีกล้วยอบค่ะ แล้วก็มี ลูกจันทร์กรอบค่ะ แล้วก็มี กล้วยเล็บมือนางทอดกรอบค่ะ สลัดน้ำมันนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วลินแสนกล้านะคะ เป็นตัวแทนของชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดกระบี่นะคะ วันนี้ก็จะนำเสนอเม็ดมะม่วง โบราณนะคะ ตัวนี้เขาจะยังคงความกรอบนาน แล้วก็เขาจะมีกลิ่นหอมของเขาระหว่างตอนคั่วนะคะ แล้วก็จะมีหมวกนะคะ หมวกเขาเรียกชื่อเต็มๆของเขาก็จะเป็นภาพพิมพ์บนผิวน้ำนะคะ ก็คือเราจะเล่นสีบนน้ำอะค่ะ แล้วก็เอาหมวกไปจุ่ม หมวกตัวนี้เสน่ห์ของเขาก็คือว่าโดนฝนได้แล้วก็ซักได้ปกตินะคะ เหมือนซักผ้าทั่วไปไม่ลอกไม่หลุดไม่จางค่ะ แค่นี้ราคาขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
มาจาก ชมรมผู้ปกครองทางสติปัญญาปราจีนนะคะ วันนี้เราเอาสินค้ามาจำหน่ายค่ะ มี เย็บผ้าวนจากชมรม ผู้ปกครองสติปัญญาปราจีนค่ะ เป็นของชมรมแล้วก็ ผู้ปกครองของเด็กในชมรมค่ะ แล้วก็จะมี กล้วยไข่ อบค่ะ แล้วก็จะมีกล้วยตาก มะลิอ่องค่ะ แล้วก็จะมีแหนมค่ะ แหนม หนังหมูค่ะ ทำเองค่ะ ไม่ได้ใส่สารกันบูดค่ะ แล้วก็จะมีผ้ารอง หม้อค่ะ แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาจากชมรมตัวแทนชมรมของผู้ปกครองผู้พิการค่ะ มาจากจังหวัดตรังห้วยยอดค่ะ และจะมีเครื่อง พริก <laughs> ขอไม่ได้ดูพริกแกง ก็มีพริกแกงค่ะ แล้วก็
ลากรอบ ค่ะมีมาก่อนค่ะ แล้วก็มี เขาตัก หมวกแบบ ถุงพลาสติกค่ะ
เรียกว่างานโครเชต์
ค่ะ
งาน
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพัชรินทร์สายเอม เป็นตัวแทน ชมรมสติปัญญาของจังหวัดระยองนะคะ ก็มาร่วมจัดบูธก็จะมีสินค้าแนะนำเลยนะคะ ก็จะเป็นแหนมนะคะ เป็นแหนมหมูค่ะ ทำโดยทำกันเองและไม่มีสารกันบูดค่ะ ส่วนก็จะมีกล้วยตากนะคะ มีกระยาสารทค่ะ แล้วก็ มีกล้วยฉาบค่ะ ก็ในเบื้องต้นก็จะมีนำเสนอประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ส่งไมค์ต่อเลย
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อปริยาสะอาดค่ะ มาในนามของ ผู้ปกครองคนพิการสติปัญญากระบี่คลองท่อมค่ะ
ครับ
วันนี้ เป็นตัวแทนของชมรมที่มาออกบูธค่ะ วันนี้ก็มี น้ำพริก ตะไคร้ใส่กุ้งนะคะ แล้วก็น้ำพริกหอย แล้วก็มีหอยทอด แล้วก็มีน้ำมันกุ้งค่ะ ซึ่งส่วนผสมของเราไม่มีสารกันบูดเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เป็นกะปิกุ้งแท้ มาจากทางใต้ค่ะ อันนี้ไว้ทำกะปิ ข้าวคลุกกะปิอะไรก็ได้ค่ะ อร่อย อันนี้ก็เป็นปลาสามรสแต่เป็น ก้างปลาของปลาหลังเขียวค่ะ อันนี้เป็นช่วยเสริมสร้างกระดูก ได้ ทั้งหมดก็มีประมาณนี้ค่ะ ของชมรมของท่งค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อมะลอยีตุอุ มาจากชมรมจังหวัดปัตตานี
ครับผม
มาขายนี่ลูกหยี
โอเค อันนี้คือลูกหยีกวนนี่คือ น้องๆช่วยกันกวนหรือว่าครอบครัวกวนเองครับ
กวนเอง
อ๋อกวนเอง
สวัสดีครับ
ดีครับผมณรงค์วิทย์ มาจากชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดพิจิตรนะครับสำหรับสินค้าที่เรานำมาในวันนี้นะครับเป็นการต่อยอดมาจากโครงการฝึกทักษะอาชีพครอบครัวคนพิการทางสติปัญญานะครับซึ่งได้แก่มีพรมเช็ดเท้านะครับ น้ำยาล้างจาน สบู่เหลวครับและตะกร้าหวาย ตะกร้าหวาย ครับ อะไรครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้มาจากชมรมด้านสติปัญญาของจังหวัดสุโขทัยนะคะ อันนี้จะเป็นฝีมือของน้องๆที่เขาทำเองนะคะ เขาจะมีเป็นภาพวาด แล้วก็เป็นเสื้อที่น้องๆเขาคิดเอง แล้วก็เราก็จะปริ้นลงที่ในเสื้อนะคะเพื่อต่อยอดให้น้องเขาได้มีฝีมือแล้วก็พัฒนาต่อไปนะคะ มียอดขายด้วยนะคะ เป็นเสื้อยืดนะคะ ถ้าสนใจก็เชิญมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สมพิษมือลงค่ะ มาจากพิษณุโลกค่ะ ชมรมด้านสติปัญญาของเราได้ฝึก ผู้ดูแลคนพิการค่ะ ได้เย็บพรมเช็ดเท้า แล้วก็มีกล้วยตากค่ะ ของ จังหวัดเรา ให้กับมาจัดบูธเพื่อเอาไปสมทบให้กับผู้ดูแลและน้องๆค่ะ
สวัสดีค่ะ พัชราโสพลมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอเมืองอะค่ะ ก็วันนี้จะมา ออกบูธ ของ ชมรมอะค่ะ สมาชิกผู้ดูแลเป็นคนผลิตค่ะ มีทั้งกระเป๋าใบเล็กใบใหญ่ แล้วก็หมวกผ้าปาเต๊ะอะค่ะ แล้วก็มีกางเกงผ้าปาเต๊ะของพื้นเมืองใต้อะค่ะ ถ้าสนใจมาดูแลได้มาดูได้นะคะ ถ้าสนใจมาดูได้ค่ะ มาเชิญชมดูได้ค่ะ พูดไม่ค่อย <laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเจมส์นะครับ วันนี้
ครับผมตอนนี้
มาที่งาน
ผมอยู่ที่บูธอะไรครับ
บูธคาเฟ่ครับตติคาเฟ่ครับ
อ๋อบูธตติครับตติคาเฟ่นะฮะ แล้วตติคาเฟ่เนี่ยมีสโลแกนประจำว่ายังไงครับ
สโลแกนคือ ฟังไม่ต้องรู้เรื่องพูดไม่ต้องเข้าใจ
นี่อ่านครับอ่านป้ายข้างหลังได้เลยครับ
สั่ง อะไรอาจจะไม่ได้อย่างนั้น
ก็โอเค โอเคแล้วก็เราขายกาแฟแก้วละเท่าไหร่ฮะ
อ๋อแก้วละ40 บาทครับ
โอเคครับแล้วมีเมนูอะไรบ้างครับ
วันนี้มีเมนูแดงโซดา โกโก้
ครับ
คาปูชิโน่เอสเปรสโซ่ ลาเต้หรือก็
โอเคครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวประมาณวันที่
อเมริกาโน่ครับ
11 พฤษภาคมนี้นะครับเราจะจัดงานวิ่งนะครับที่สวนลุมพินีนะครับด้านล่างนะครับจะเป็นเสื้อนะครับจะเป็นเสื้อของ ศิลปินเอ็กซ์ตร้าโครโมโซมนะครับ ขายตัวเท่าไหร่ครับ
อ๋อตัวละ213 บาทครับ
อ๋อ213 บาทนะครับโอเคนะครับจะเป็นเสื้อลายของน้องๆนะครับตัวแรกนะครับจะเป็นลายของน้องเมฆนะครับตัวจะเป็นสีขาวแล้วต่อมานะครับจะเป็นตัวของน้องพลอยเล็กนะครับถ้าต่อมาจะเป็นลายเต้แล้วส่วนสีชมพูเนี่ยจะเป็นลายของน้องไมอามี่นะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นสีเหลืองเนี่ยจะเป็นลายของกีตาร์แล้วส่วนสีเขียวจะเป็นของ น้องวายูนะครับแล้วก็เราจะมีเสื้อวิ่งราคาพิเศษด้วยได้ไหมครับเจมส์อันไหนครับหยิบมาให้ดูหน่อย
อ๋อ
อันนี้นะครับราคาพิเศษตัวละ100แต่ว่าเป็นเสื้อวิ่งเหมือนกันนะครับ โอเคขอบคุณพี่เจมากนะครับ
ครับด้วย
สวัสดีค่ะ ชื่อราตรีสโมสรนะคะ มาจากชมรมสติปัญญาบางละมุงชลบุรีค่ะ นี่เป็นสินค้าของแม่ๆที่ทำรวมกันนะคะ พวกสติปัญญาใช่ไหมแล้วก็จะมีคุกกี้ ที่ชมรมที่ทำแล้วก็มีถั่ว ทอดของชมรมที่ทำอะค่ะ
ครับส่งไปต่อได้เลยครับ ครับพูดได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ แม่จันทีนะคะ มาจาก ชมรมผู้พิการทางสติปัญญาค่ะ คือวันนี้นำเสนอนำสินค้ามาจำหน่ายค่ะ จะมีมาจากอุบลนะคะ มีก๋วยจั๊บแห้ง อันนี้ราคา35แล้วก็อันนี้ ราคา25 บาท ทำจากชมรมเราค่ะ ของแบรนด์ของน้องตุ๊กติ๊กค่ะ แล้วทำเสือด้วยค่ะผู้ปกครองทำเสือค่ะ เป็นของ กลุ่มแม่บ้านค่ะ ของแม่ทำเองค่ะ จ้ะ ค่ะ
อันนี้ก็ได้นะ สวัสดีค่ะ มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้าชมรมสติปัญญาค่ะ มีเห็ดสามรส และก็ค่ะ ขนมเขียบกุ้งเห็ดนางฟ้าค่ะ ผลิตเองค่ะ มาจากจังหวัดศรีสะเกษนะคะ สวัสดีค่ะ สาย
จ้า สวัสดีจ้า มาจากขอนแก่นชมรมคนพิการทางสติปัญญาจ้า ของที่มาขายเป็นพรมเช็ดเท้าและก็ ผ้า ลายใบไม้ที่เราผลิตที่เราทำเองจ้ะ แล้วมาแปรรูปเป็นกระเป๋า รองเท้า พวงกุญแจ และพวงมาลัยที่เราทำจ้ะ จากชมรมคนพิการทางสติปัญญาของจังหวัดขอนแก่นจ้ะ จ้ะ
ต่อมานะครับท่านผู้ชมเราไปดูกันที่ภาคกลางครับจังหวัดนครปฐม
มีไหมคะ
ได้เลย
ค่ะ
พูดได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ มาจากชมรมผู้พิการจังหวัดนครปฐมนะคะ จะเป็นงาน handmade งานฝีมือค่ะ ถักกระเป๋า ถุงแกง แล้วก็หลายอย่างค่ะ ที่เราทำ ค่ะ เลี้ยงลูกอยู่บ้านทำอะไรไม่ได้ค่ะ ก็เลยต้องทำงาน แบบนี้ค่ะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ
ยาดมด้วยใช่ไหม
มีค่ะ มีเคสยาดม เล็กๆน่ารัก เป็นแบบนี้ก็มีค่ะโป๊ยเซียน แล้วก็ อันนี้หงไทยค่ะ เป็นของหงไทย ยางรัดผม พวงกุญแจค่ะ เราทำหลายอย่างค่ะ เป็นพวงกุญแจ กระเป๋าต่างๆค่ะ เยอะมาก เยอะ เยอะค่ะ เอาขึ้นไม่หมดค่ะ เป็นปลา <laughs> เคสยาดมก็ เยอะ กระเป๋าหลายอย่าง พี่คะ พี่คะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรทิพย์ค่ะ มาจากชมรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ วันนี้สินค้าที่เอามาขายนะคะ จะเป็นสินค้า handmade ค่ะ ของชมรม เป็นสินค้าที่สมาชิกเป็นคน ทำค่ะ จะมีกระเป๋าใบเล็กๆ กระเป๋าใส่โทรศัพท์มือถือค่ะ แล้วก็มี กระเป๋าใส่เหรียญ กระเป๋าใส่เหรียญ กระเป๋าใส่แบงค์ค่ะ พวงกุญแจนะคะ เป็น key cover แล้วก็พวงกุญแจน่ารักน่ารักค่ะ รวมทั้ง พวงกุญแจดอกไม้นะคะสำหรับติดกุญแจได้ห้อยกระเป๋าได้ค่ะ มีเยอะแยะค่ะ รวมทั้งกระเป๋าใส่เหรียญด้วยนะคะ อันนี้ขายดีมากค่ะ เพราะว่ามันน่ารักค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ จ้า โอ้ไม่หนูลืม ติดตรงนี้นะ
อ๋อสวัสดีค่ะ มาจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ เป็นตัวแทนชมรมผู้ปกครองสติปัญญาค่ะ เอาผ้ามาจากย่ามนะคะ เป็นสีธรรมชาตินะคะ เป็นของ handmade นะคะ มาจากแม่ฮ่องสอนค่ะ และมีถั่วลายเสือนะคะ มาจากแม่ฮ่องสอนนะคะ และมี กระเป๋าค่ะ เป็นสีย้อมธรรมชาตินะคะ และมีเสื้อนะคะ เสื้อย้อมเปลือกไม้ตามหมู่บ้านค่ะ เป็นสีย้อมธรรมชาติค่ะ เป็นเสื้อคอวีนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะของชมรมมีนบุรีนะคะ สินค้าที่แนะนำวันนี้ก็คือตัวเด่นก็คือไข่เค็มใบเตยเค็มน้อยแต่อร่อยนานนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์จากก็คือสมาชิกในชมรมอะค่ะ เนื่องจากว่าชมรมเราอะมีหลายจังหวัดที่เป็นพื้นเพเดิม แล้วมารวมตัวกันที่มีนบุรีก็คือจะมีพริกแกงใต้ด้วย แล้วก็เป็นกะปิใต้ แล้วก็มีพบคอนของสมาชิกในชมรมด้วยอะค่ะ ค่ะ ยินดีมาดูได้นะคะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อไปดะสาบวชมาจากชมรมสงขลาค่ะ ก็มีแกงไตปลาแห้งสำเร็จรูป พร้อมทานได้เป็นธัญพืช รวม และก็เป็นผักอบแห้งของกลุ่มสมาชิก ขอบคุณค่ะ
ส่งมาต่อเลยครับ
สวัสดีค่ะ จาก ชื่อเพนทูลบุตรโคสามาจากชมรมสติปัญญา คนพิการทางสติปัญญาจังหวัดสกลนครนะคะ มีสินค้าคือชุดผู้ไทยเด็กนะคะ แล้วก็เล็บค่ะ แล้วก็ผ้าสบายลายขิด แล้วก็กระเป๋าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
พูดได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวกัลยามะลิทองนะคะ มาจากชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดศรีสะเกษไพบึงค่ะ วันนี้มี กระเทียมหอมแล้วก็พริกศรีสะเกษมานำเสนอขายค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันวรรณาการก้านะคะ มาจากชมรมผู้ปกครองทาง ผู้พิการทางสติปัญญา จังหวัดพิษณุโลกเนินมะปรางค่ะ วันนี้ก็มี แคบหมูและน้ำพริกแคบหมูนะคะ แล้วก็มะม่วงแช่อิ่มค่ะ ช่วยอุดหนุนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกุหลาบนินเลิศค่ะ มาจากอ่างทองค่ะ ชมรมคนพิการ ชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาค่ะ มีสินค้านี่ค่ะ หนอนฟักทองค่ะ เอาไปใส่ห้องน้ำอะไรอย่างนี้ได้ค่ะ ตู้เสื้อผ้าค่ะ แล้วก็เป็นยาหม่องเวลานวดอะไรอย่างเงี้ยปวดเมื่อยค่ะ อันนี้เป็นยาหอมนะคะ เวลาเป็นลม อันนี้ตะไคร้กันยุงค่ะ อันนี้ก็เป็นทุเรียนนะคะ เป็นเอาใส่ตู้เสื้อผ้าได้เหมือนกันค่ะ การบูนนะคะ อันนี้ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางสวยศรีจันทร์มาจาก คนพิการทางสติปัญญาจ้ะจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ก็มีพรมเช็ดเท้า มีตะกร้า มีไข่เค็มค่ะ เนี่ยค่ะสวัสดีค่ะ อ้าว
เชียงรายครับเชียงราย
เจ๊ตา
อ๋อครูนั้นไม่รู้ใช่ไหม ก็คือเนี่ยเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววรัญญาก้าวยาง มาจากชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดเชียงรายค่ะ วันนี้ก็นำสินค้ากระเป๋าสานพลาสติกมาขาย แล้วก็แพมเพิร์สใช้สำหรับคนพิการ ผู้ป่วยชรา แล้วก็คนที่ติดเตียงค่ะ แล้วก็มี กระเป๋าผ้าค่ะ เย็บจากมือค่ะ ก็สินค้าทั้งหมดนี้เป็น Handmade ที่คนพิการแล้วก็ผู้ดูแลคนพิการทำค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวให้ทำอะไรยังไม่บอกเลย <laughs> เดี๋ยวก็ให้ทำอะไรไม่บอกอยู่มันนี่ไม่เอาสวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวลาวัลย์พันนานะคะ มาจากชมรม ผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาของปทุมเมืองค่ะปทุมธานี ก็มีสินค้าของเรามีแหนมนะคะแหนมแม่บุญเต็มอร่อยมากค่ะ แล้วก็ยังมีกล้วยฉาบ แล้วก็มีขนมไทยด้วยนะคะ ขนมเทียน สนใจมาสอบถามมาติดต่อลองทานกันได้ค่ะ